สวัสดีครับ ผมอาจารย์สุลต่าน ต้องขอขอบคุณผู้ติดตามทุกๆท่านที่ให้การต้อนรับมาเป็นอย่างดี ไม่ว่าท่านที่เข้ามาทาง YouTube ก็ตาม หรือจะเป็น Facebook Page ร้อยดาวกระทบดวงก็ดี ผมต้องขอขอบคุณทุกๆท่านเลยครับ สำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นส่วนของท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ราศีมิถุน แต่ตรงนี้จะเป็นคำพยากรณ์ในเดือนมกราคมปี 2569 ในเมื่อเข้าเดือนมกราคมปี 2569 มาแล้ว ก็เรียกได้ว่าเป็นปีใหม่ตามสากลนะครับ ผมก็ขออวยพรให้ทุกๆท่านที่มีลัคนาราศีมิถุนนั้น ประสบความสำเร็จและความโชคดี คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนา ร่ำรวยทุกๆท่านเลยครับ และสุขภาพแข็งแรงด้วยครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่ทราบว่าลัคนาของตัวท่านเองนั้นอยู่ราศีใด ก็ขอให้ท่านเข้าไปใน Google ได้เลยครับ พิมพ์ keyword คำว่าผูกดวงโหราศาสตร์ไทยออนไลน์ ในนั้นก็จะมีเว็บขึ้นมาหลายเว็บ ท่านก็เลือกมาสักหนึ่งเว็บที่ดูน่าเชื่อถือได้นะครับ เมื่อท่านกดเข้าไปปุ๊บ ไม่ว่าจะเป็นนะครับเว็บไซต์ไหนก็ตามแต่จะมีรายละเอียดมาให้ท่านกรอกนะครับ ก็คือ วัน เดือน ปี เวลาเกิด และจังหวัดที่เกิด ท่านก็คีย์ข้อมูลเข้าไปตามนั้นได้เลยครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วกดโอเคไปปุ๊บ จะสังเกตนะครับ ในนั้นในตารางจะมีสัญลักษณ์บอกว่าลัคนาของตัวท่านเองนั้นสถิตอยู่ราศีใด เมื่อท่านได้ข้อมูลตรงนั้นแล้ว ทราบแล้วว่าลัคนาของท่านนั้นอยู่ราศีใด ท่านก็เอาข้อมูลตรงนั้นมาเลือกคลิปในการฟังคำพยากรณ์ได้เลยครับ และในการที่ท่านฟังคลิปวิดีโอนี้ก็ขอให้ทุกๆท่านนั้น ดูแต่เป็นเพียงแนวทางพอ แต่อย่าไปเครียดแล้วก็อินมากจนเกินไป เพราะว่าพื้นฐานดวงชะตาของแต่ละท่านนั้นไม่เหมือนกัน การที่ผมจะพยากรณ์ให้ถูกใจใคร 100% นั้นก็คงเป็นสิ่งที่ยาก ทีนี้ก็เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลา ผมก็ขอเข้าเรื่องเลยนะครับ ดวงลัคนาราศีมิถุน ประจำเดือนมกราคมปี 2569 จะเป็นอย่างไรติดตามชมได้เลยครับ วาสนาโดยทั่วไปและการงานของลัคนาราศีมิถุน ในช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับ ก็เรียกได้ว่าดาวศุภเคราะห์ยังให้คุณกุมเล็งลัคนาราศีมิถุนอยู่ จึงส่งผลทำให้วิถีชีวิตในช่วงครึ่งเดือนแรกของลัคนาราศีมิถุนนั้น ท่านยังมีความราบรื่นและมีความสุขได้ เพียงแต่ในระยะนั้นดาวอาทิตย์ ดาวพระอังคารเป็นดาวคู่ศัตรูจรเล็งลัคนานะครับ อาจจะมีเรื่องหัวเสียหัวร้อนเข้ามาบ้างนะครับ บางท่านอาจจะมีขัดแย้งกับคนในครอบครัวหรือหุ้นส่วน บางท่านก็อาจจะมีขัดหรือทะเลาะกับคู่ครองในระยะนั้นได้บ้างครับ แต่ผมมองว่าไม่น่าจะเป็นไร ดวงชะตาของตัวท่านเองนะครับ ก็เรียกได้ว่าการงานถือว่ายังพอดำเนินไปได้อยู่นะครับ แต่บางทีมักจะมีเรื่องยุ่งยากใจทำให้ท่านต้องเหนื่อยบ้างเครียดบ้างเป็นเรื่องธรรมดา บางท่านก็มักเจอกิจกรรมที่ต้องเหน็ดเหนื่อยอะไรที่เสี่ยงต่อการทำให้ท่านมีเรื่องมีราวกันก็ต้องระวังไว้บ้างครับ ดวงชะตาท่านดาวพฤหัสบดีนะครับเป็นดาวให้โชคให้คุณนั้นยังทับที่ลัคนาราศีมิถุนโดยรวมแล้วนะครับในเดือนมกราคมผู้หลักผู้ใหญ่มักว่ายังให้คุณในดวงชะตาความสำเร็จความก้าวหน้านั้นอย่างดีวิถีชีวิตในช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับท่านอาจจะเกี่ยวข้องกับคนร่วมงานหรือมักมีคนมาขอความร่วมมือขอความช่วยเหลือนะครับรวมถึงบางท่านก็มีโอกาสที่จะเกี่ยวข้องกับหุ้นส่วนหรือพบหุ้นส่วนในระยะนั้นได้ครับในช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับดวงชะตาของลัคนาราศีมิถุนอาทิตย์พุธศุกร์เป็นดาวสุภเคราะห์ก็จะเริ่มเดินตกภพมรณะในดวงชะตาไปจึงทำให้คนสนับสนุนช่วยเหลือบางทีอาจจะมีบ้างครับที่มักชะลอตัวลงนะครับรวมถึงตัวท่านเองต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพเอาไว้บ้างบางทีบริวารมักห่างเหินไปในระยะนี้บางท่านมักมีเรื่องยุ่งยากใจมาจากคนรอบข้างแล้วก็บุตรหลานบริวารได้ด้วยนะครับแต่โดยรวมแล้วการงานของลัคนาราศีมิถุนนั้นการงานในเดือนนี้ท่านยังดำเนินไปได้ยังไม่ถึงกับดวงตกเพียงแต่ว่าดาวประจำตัวนั้นมักจะเดินร่วมกับดาวพระอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนอริเสมอนะครับทำให้ลัคนาราศีมิถุนนั้นท่านมักจะเจอเรื่องเหน็ดเหนื่อยเข้ามาเป็นเรื่องธรรมดามักเจอเรื่องร้อนใจและในช่วงครึ่งเดือนหลังนั้นนะครับหากเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ยังไงลัคนาราศีมิถุนก็ควรที่จะนอบน้อมเอาไว้บ้างครับดวงชะตาของลัคนาราศีมิถุนในเรื่องการเงินในช่วงครึ่งเดือนแรกก็เรียกได้ว่าดาวศุภเคราะห์อาทิตย์พุธศุกร์เล็งลัคนาและมีดาวพฤหัสทับลัคนาอีกนะครับก็ถือว่าส่งผลในเรื่องของโชคลาภและการเงินท่านยังมีช่องทางในการที่จะหาเงินได้ยังมีช่องทางในการที่จะได้เงิน แต่ก็อาจจะมีเรื่องเครียดเรื่องกังวลใจระหว่างทางบ้างเนี่ยผมมองว่าเป็นเรื่องธรรมดาเลยนะครับหากท่านปล่อยเครดิตเรื่องการเงินต้องคิดหน้าคิดหลังให้ดีเพราะว่าดวงทะเลาะกันการขัดแย้งกันถือว่ามีนะครับอย่าลืมว่าอังคารอาทิตย์ยังเล็งลัคนาท่านในดวงชะตานะครับท่านต้องระวังเอาไว้ก่อน ในช่วงครึ่งเดือนหลังดาวศุภเคราะห์เป็นดาวให้คุณมักจะตกภพมรณะในดวงชะตาท่านไปจึงทำให้ลัคนาราศีมิถุนต้องระวังบางทีช่วงครึ่งเดือนหลังโชคลาภอาจจะมีชะลอตัวลงไปบ้างนะครับหากท่านหาเงินบางทีก็อาจจะยังไม่ค่อยสะดวกสบายมากนักบางท่านก็เสียเงินไปกับบุตรหลานบริวารคนรอบข้างฉะนั้นในช่วงครึ่งเดือนหลังลัคนาราศีมิถุนท่านควรบริหารทางด้านการเงินให้ดีๆครับต่อไปจะเป็นวาสนาในเรื่องความรักของลัคนาราศีมิถุน สำหรับท่านใดที่มีคู่ครองอยู่แล้ว ดาวพฤหัสบดีครับเป็นดาวเพศตรงข้ามเป็นดาวคู่ครองยังทับที่ลัคนาตัวท่านเองอยู่ ท่านเองก็ยังติดต่อเกี่ยวข้องกับคู่ครองเสมอ เพียงแต่ช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับอาจจะมีบ้างที่อาทิตย์อังคารเป็นดาวคู่ศัตรูโคจรเข้าสู่ภพคู่ครอง ท่านเองนะครับช่วงครึ่งเดือนแรกก็มักจะมีเรื่องทะเลาะกันถกเถียงกันกับคู่ครองบ้างเป็นเรื่องธรรมดา แต่ทุกอย่างนั้นผมมองว่าสามารถที่จะผ่านพ้นไปได้ครับ ในช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้วนะครับก็เรียกได้ว่าดาวพระศุกร์เป็นดาวตัวแทนแห่งความรักนะครับจะย้ายเข้าสู่ภพมรณะไป จึงทำให้วิถีชีวิตทางด้านความรักบางทีอาจจะดูเรียบๆจืดจางไม่หวือหวาไปสักนิดบางทีความรักมักจะเงียบเหงานะครับแต่ผมก็มองว่าเป็นเพียงระยะหนึ่งเท่านั้นในอนาคตนะครับวาสนาความสดใสทางด้านความรักก็จะกลับมาดีได้เช่นเดิมครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่มีคู่ครองหรือยังโสดนะครับหากท่านรักใครหรือชอบใครสักคนหนึ่งในระยะนี้โดยมากโชคทางด้านความรักมักจะมีมากในช่วงครึ่งเดือนแรกเพราะว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกนั้นเป็นช่วงที่มีดาวให้คุณกุมเล็งลัคนาราศีมิถุนก็ถือว่าความสุขสมหวังในชีวิตนั้นยังมีนะครับแต่ก็มีอุปสรรคเข้ามาขัดขวางท่านได้เช่นกันนะครับอาทิเช่นบางท่านก็มักจะเจอคู่แข่งทางด้านความรักเข้ามาในระยะนี้บางท่านก็อาจจะมีเรื่องขัดแย้งกับคนที่ท่านชอบในระหว่างทางได้แต่หากเป็นช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับโดยมากโชคทางด้านความรักมักไม่ดีบางทีมักจะดูห่างๆกันนะครับแล้วก็ทำอะไรก็มักจะดูติดขัดและก็ไม่ค่อยสะดวกสบายครับ สำหรับลัคนาราศีมิถุนนั้นก็คงมีเพียงเท่านี้